การเบรกกระทันหัน นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังมียักษ์อยู่สองสามตัวผลักรถคันนั้นอยู่ ต้องคำนึงให้ออกนะฮะ เพราะมีคำถามเหมือนกันว่าณตอนนี้เองเนี่ย มันมีลักษณะก็คือสินค้าไปกับตู้โดยสารคำตอบคือใช่ แต่ยังไม่ safety มากที่สุด มาจากการศึกษาผมนี่แหละ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอยู่แล้วว่าน้ำหนักสินค้าตู้หนึ่งสี่สิบตัน ในขณะที่ผู้โดยสารเฉลี่ยออกมาแล้วไม่เกิน เจ็ดสิบห้า กิโลหรือ แปดสิบ กิโล ตีสูงสุดเลย ซึ่งตู้หนึ่งเนี่ยบรรจุผู้โดยสารเต็มโบกี้เนี่ยน้ำหนักก็ไม่เกิน สามถึงสี่ ตัน ไอการที่จะเอาพ่วงสินค้า สี่สิบ ตันไป ใส่ต่อท้าย ยักษ์ชัดๆครับ เบรกทีหนึ่งมีการแกว่งตัวทีหนึ่ง นั่นก็คือหมายถึงมันจะเกี่ยวทั้งขบวนผู้โดยสารไปทั้งหมดเลย ซึ่ง ในกฎของวิศวะนะฮะกฎของวิศวะ ผู้โดยสารแม้กระทั่งคนเดียว value ของผู้โดยสารยังไงก็มากกว่าตู้สินค้าเป็นร้อยๆ เป็นพันๆตู้ นี่คือ safety factor ซึ่งเป็นกฎทั่วโลกที่เขาจะต้องถือ เพราะนั่นคือนี่คือความหมายว่ายังไงก็ตาม ขบวนการสินเอ่อขบวนของสินค้าก็ย่อมจะมีขบวนสินค้าอยู่วันยังค่ำไม่ควรจะพ่วงไป แต่ปัจจุบันเองมีการศึกษา แล้วยังมีการอนุญาตบางส่วน ซึ่งผมยอมรับได้ แค่ประมาณพ่วงตู้ถึงสองตู้คอนเทนเนอร์เท่านั้นเอง นะฮะ แต่นี่คือช่วงของการศึกษาแล้วก็มีการเปลี่ยนเทคโนโลยีของมันนะฮะเปลี่ยนจากลักษณะคือระบบเบรกก็คือก้ามเบรกในในปัจจุบันเนี่ยในอดีตแล้วกันต้องพูดในอดีตก็คือใช้กล้ามก้ามเบรกคือเหล็กกับเหล็กเนี่ยจับล้อแล้วให้ล้อขบวนหยุด แต่ปัจจุบันน่ะเทคโนโลยีมันก้าวหน้าถึงขนาดที่ว่าใช้แม่เหล็กเป็นตัวหยุด ใช้แม่เหล็กเป็นตัวหยุด นั่นหมายถึงว่าไอ้ตัวคีบจับของตัวล้อเหล็กเนี่ยจะเป็นลักษณะคือขดแม่เหล็กไฟฟ้า เวลาคุณจะเบรกทีนึงเนี่ยปล่อยขบวนเอ้ก็ปล่อยไฟฟ้าเข้าไป มันก็จะเกิดการลักษณะก็คือการผลักซึ่งกันและกัน ซึ่งทำให้เกิดการหยุดเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยแค่รถไฟหรือว่ารถไฟเนี่ยสามารถทำตัวนี้ได้ทุกขบวน นั่นไม่ใช่ปัญหาของ safety แล้วครับ มันสามารถที่พ่วงไปได้เลย เต็มที่เลย แต่คงอีกไกลฮะ คงอีกไกล นะครับ ตัวของเอ่อรถเองเนี่ยมันก็มีลักษณะก็คือ door to door นะฮะเราเราต้องทราบอยู่แล้วว่ายังไงก็ตามท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพระเอกมันก็คือรถบรรทุกวันยังค่ำที่ต้องไปอุดจาก port to door นะฮะ คุณก็จะเห็นเลยว่าโอเคนะมี trailer มีหัวลากมียังไงบ้างนะฮะขนส่งทางรางแน่นอนมันก็ต้องไปเป็นขบวน นะครับ มันมีข้อจำกัดเยอะแยะ ข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดเลย ที่ต้องฝ่าฟันให้ได้คือสหภาพการรถไฟ สหภาพการรถไฟ นะฮะ สหภาพการรถไฟทุกท่านทราบแล้วครับว่าการรถไฟมีภาระที่ต้องจ่าย บำเหน็จและบำนาญปีละกี่หมื่นล้านบาท ผมไม่ได้ผมไม่ได้มาโจมตีรถไฟ ผมไม่ได้โจมตีรถไฟนะฮะผมผมต้องบอกตัวก่อน สิ่งที่ผมประเด็นที่ผมคุยวันนี้แล้วผมศึกษา แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะต้องพรุ่งนี้วันแรงงาน ผมยังต้องไปประชุมต่อนะฮะ <laughs> ผมก็เลยไม่รู้ตัวเองเป็นอะไรกันแน่ เราไม่ได้โทษรถไฟ ว่าเป็นตัวต้นเหตุของความล้าหลัง นะฮะ แน่นอนล่ะ เอ ดี บี เมื่อสมัยก่อนหน้านั้นน่ะหลังจากที่รัชกาลที่ห้าสร้างกรมการรถไฟเกิดขึ้นนะฮะ เอ ดี บี ก็มีการศึกษาต่อเนื่องเมื่อปี สองพันห้าร้อย something นิดๆหน่อยๆ ก็บอกว่า ถ้าคุณยังเป็นกรมการรถไฟอยู่ รถไฟไม่เจริญ คุณต้องเปลี่ยนรถไฟให้เป็นรัฐวิสาหกิจ เพื่อความคล่องตัว มันก็เลยกลายเป็นจุดพลิกผันนับตั้งแต่ของกรมการรถไฟ ที่เป็นราชการเต็มตัว ก็จะกลายเป็นกึ่งๆรัฐวิสาหกิจ ซึ่งทุกท่านก็จะเห็นเลยว่าแรงงานเขาก็หยุด ถูกไหมฮะวันพืชมงคลเขาก็หยุด ทั้งที่แรงงานพวกเราหยุด พืชมงคล ราชการหยุด สิ่งสำคัญที่ตามมาก็คือเนื่องจากรถไฟเนี่ยมันถูก monopoly ก็คือถูกผูกขาดโดยกฎหมายมาตั้งแต่ต้น ทฤษฎีของชาลส์ดาร์วินบอกชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดไม่มีการแข่งขันในสายพันธุ์เดียวกัน คุณก็จะได้สายพันธุ์ที่อ่อนด้อยไปเรื่อยๆ ในมุมมองของผมเองผมมองค่อนข้างจะ against ก็คือต่อต้านรถไฟตรงที่ว่า รถไฟเองเนี่ยจะมีวารสารของรถไฟที่เกิดขึ้นทุกๆเดือนที่ส่งมาทุกเดือน เขาจะมี section นึงคือ section ของ เอ่อเลือดใหม่ เลือดใหม่ ข้อสังเกตของผมก็คือทุกคนที่เป็นเลือดใหม่ จะมีการกล่าวถึงเลยว่าปู่เขามาจากรถไฟ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ สิ่งที่เขามองก็คือมองถึงว่านี่คือเลือดของรถไฟ ซึ่งตั้งแต่ปู่เขาบรรพบุรุษเขามา ในจุดตรงนี้ เพราะในรุ่นเขาเองต้องมารองรับงานของรถไฟต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริง ผมไม่ทราบ ผมออกตัวไว้ก่อน แต่สิ่งที่ผมมองก็คือถ้าในเมื่อปู่เขาทำรถไฟ พ่อเขาทำรถไฟมา เขาเองทำรถไฟ แล้วมันจะมีมุมมองใหม่ๆ หรือเปล่าที่ทำให้พัฒนาขึ้น ตีเป็นง่ายๆเลยก็คือตรงที่ว่ามันจะมีการ พัฒนาต่อเนื่องหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งก็อีกนะครับว่า ถ้าเกิดเราพูดถึงการรถไฟที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมองถึงลักษณะที่ว่าไม่ใช่มองถึงแต่ด้านดีอย่างเดียว เราก็ต้องมองถึงแง่ของอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นว่ามันจะเกิดขึ้นในรุ่นเราหรือเปล่า หรือจะเกิดขึ้นอีกห้าปีข้างหน้าหรือเปล่า หรือจะเกิดขึ้นอีกสิบปีข้างหน้าหรือเปล่า เพราะว่ารถไฟท้ายสุดแล้วก็เขาก็จะต้องกลายเป็นไม่โอเปอเรเตอร์ หรือก็เป็นลักษณะคือคนซ่อมทางรถไฟอย่างเดียว จุดตรงนี้ นะฮะแต่ที่แน่คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าต้นทุนของการวิ่งของทางรางเนี่ยมันต่ำอยู่แล้วนะครับ มีลักษณะคือทางเรือที่มาเกี่ยวข้อง นะฮะ มีการคำนวณเปรียบเทียบ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะเป็นการเปรียบเทียบของบริษัท ซี พี โชคดีเลยว่าผมได้ได้ตัวตัวประเด็นนี้มาแล้วก็มานำถ่ายทอดให้ทุกท่านทราบ รถบรรทุกที่วิ่งนะฮะต้นทุนในการวิ่งจากที่ท่าเรือกำนันทรงที่อยุธยาเนี่ยโรงงานข้าวที่ตรงวังแดงเนี่ยตรงแถวๆนั้นแหละครับ ต้นทุนในการวิ่งไปกลับนะฮะ ตีเปล่าอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทสิบล้อบรรทุกได้สิบห้าตัน แต่ความหมายก็คือจากที่โรงงานวิ่งไปที่นู่นเลยที่ร้านของลูกค้าเลยนะฮะ ระยะทางอยู่ที่หกร้อยหกสิบเจ็ดกิโล นะครับใช้เวลาวิ่งอยู่ที่สิบชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนี่คือการศึกษาของฝั่งรถบรรทุกนะฮะ ในขณะเดียวกันเองเนี่ยก็มีการเปรียบเทียบก็คือ dedicate รถ ตู้คอนเทนเนอร์อยู่ ขบวนหนึ่งเลยไม่ขบวนหนึ่งเขาเรียกว่าตู้หนึ่งเลยขึ้นมานะฮะ ต้นทางอยู่ที่ชุมทางภาชี อยุธยาเหมือนกัน นะฮะ ปลายทางก็คือสถานีเชียงใหม่ สถานีเชียงใหม่นะฮะ สถานีเชียงใหม่ส่วนของฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันเป็นลักษณะก็คือจากโรงงานไปที่บ้านลูกค้าเลยไปกลับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เดียวกันเองเนี่ยของทางฝั่งทางขวามือเนี่ยก็คือชุมทางภาชีไปที่ตัวสถานีเชียงใหม่ น้ำหนักนะฮะอยู่ที่สิบห้าตัน ตันละห้าร้อยสามสิบสองบาทนี่คือค่าระวางที่รถไฟคำนวณออกมานะครับ ผมบวกค่าจัดการ ค่าจัดการอะไรบ้าง ค่าจัดการก็คือเนื่องจากมันเป็น port to port เพราะนั่นคือจากโรงงานมันต้องมีรถเทรลเลอร์ใส่ตู้คอนเทนเนอร์บรรจุ ข้าวสิบห้าตัน วิ่งมาที่ทางสถานี ระยะทางจากบ้านภาชีมาที่สถานีระยะทางประมาณสองกิโล ผมให้ค่าบรรทุกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลย ต้นทุนในการวิ่งนะฮะของรถเทรลเลอร์นะฮะ ผมตีสูงสุดเลยว่ากิโลละแปดสิบบาท กิโลเมตรละแปดสิบบาทนั่นหมายถึงรวมทั้งหมดเลยนะ ยังไม่รวมถึงทัวของกำไรเลยทั้งสิ้นเอาแปดสิบบาทเลยเพราะนั่นคือต้นทุนคิดให้ตายยังไงก็ตามก็ประมาณสองร้อยบาท แต่เนื่องจากผมมองถึงว่ามันมี initial cost ก็คือรถทุกคันไม่ว่าคุณจะไปวิ่งหรือไม่วิ่งคุณก็ต้องมีค่าต้นทุนต่อวันอยู่แล้วก็คือค่าผ่อน ค่าผ่อนรถ ผมถึงบอกว่าให้เต็มที่เลยผมแฟร์เต็มที่เลยคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท วิ่งสองกิโล ไปถึงปลายทางจากสถานีเชียงใหม่ไปที่ในเมืองระยะทางไม่เกินแปดกิโล ผมให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยเต็มที่ เต็มที่เลยนะในจุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็คือกรณีของตัวนี้บรรทุกได้สิบห้าตันต้นทุนในการวิ่งรวมหลงจ้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยถึงถึงแรงงานด้วยนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกพัน หมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบบาท เทียบกับตัวรถบรรทุกคือ สองหมื่นห้าพัน คุณจะเห็นเลยว่าต้นทุนที่ใช้ในการวิ่งเนี่ยต่ำกว่าเยอะ ต่ำกว่าเยอะนะฮะ ค่าบรรทุกหมื่นหมื่นหนึ่งพัน